เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบห้านาฬิกา ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบเก้า บ้านจาหนันหมู่ที่ หก ตำบลพระร่อน อำเภอเมือง จังหวัดยะลา พลตรีอุทิศอนันตนานนท์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลา เป็นประธานส่งมอบบ้านในโครงการ หน่วยเฉพาะกิจยะลาไม่ทิ้งท่าน ให้กับนางสาวมะทรงสาแม โดยมีผู้แทนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลา นายสมบูรณ์พรหมณี ปลัดอาวุโสอำเภอเมืองยะลา นายมะรอดีดือเระนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระร่อน พันตำรวจเอกสิริวัฒน์ปัญญาชนวัฒน์ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรลำใหม่ พันโทเอกนรินทร์ปานบุญ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลา หนึ่งสอง หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และพี่น้องประชาชนในพื้นที่ร่วมในพิธีโดยนางสาวมะทรงสาแมอายุ สี่สิบเก้า ปี เป็นบุคคลที่มีฐานะยากจน มีจิตสาธารณะ ชอบช่วยเหลือสังคมและทางราชการด้วยดีมาตลอด สามีเสียชีวิต ปัจจุบันอาศัยอยู่กับญาติ มีบุตรสองคน ประกอบอาชีพรับจ้างรายได้ประมาณวันละ สองร้อย บาท ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลให้ได้รับผลกระทบ มีความเดือดร้อน และความลำบากในการดำรงชีวิต จึงได้รับการคัดเลือกให้ได้รับการช่วยเหลือในโครงการ หน่วยเฉพาะกิจยะลาไม่ทิ้งท่าน โดยหน่วยเฉพาะกิจยะลามอบหมายให้หน่วยเฉพาะกิจยะลา หนึ่งสอง เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการตามโครงการ โดยเริ่มทำการสร้างที่พักอาศัยใหม่เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระยะเวลาดำเนินการแล้วเสร็จจำนวน ยี่สิบสาม วัน นางสาวมะทรงสาแมกล่าวว่ารู้สึกซาบซึ้งในความกรุณาอย่างยิ่งที่ได้รับบ้านหลังนี้ ทำให้ตนเองและครอบครัวได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และขอกราบขอบคุณทุกท่านที่มอบบ้านหลังนี้ให้กับตนทั้งนี้โครงการหน่วยเฉพาะกิจยะลาไม่ทิ้งท่าน ที่หน่วยเฉพาะกิจยะลาได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจำนวน ห้าหมื่น บาท จากสมาคมศิษย์เก่า ศูนย์วัฒนธรรมเอเชีย และศูนย์ฝึกอบรมเทคนิคโพ้นทะเล ประเทศไทย ในการสร้างบ้านให้กับนางสาวมะทรงสาแมจนสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์